กิจกรรมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีเชื่อมโยง กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับแหล่งท่องเที่ยว สินค้า บริการท่องเที่ยว และสิ่งอำนวยความสะดวก กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เที่ยวชุมชนยลวิถี เชื่อมโยงวิถีวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ตอนเที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนวัดไทยสามัคคี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จังหวัดตากเป็นจุดหมายที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ วันนี้เราจะพาท่านเดินทางไปที่ชุมชนยลวิถีวัดไทยสามัคคี ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีการต้อนรับด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญที่มีมนต์ขลังและการต้อนรับโดยกลุ่มฮักนะแม่กาสา พร้อมอาหารพื้นบ้านเมืองชอดที่อร่อยและมีเอกลักษณ์ ก่อนจะแยกย้ายพักผ่อนเอนกายตามอัธยาศัยที่โฮมสเตย์บ้านแม่กาสาที่แสนอบอุ่นและเป็นกันเอง ตื่นเช้ามารับประทานอาหารเช้าของโฮมสเตย์กับอาหารพื้นถิ่น ก่อนฮิวใจกับบรรยากาศภายในวัด กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทันใจรัตนมุงเมือง พระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองชอด เป็นรูปแบบผสมระหว่างไทย เมียนมา และอินเดีย วัดแห่งนี้ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความกลมเกลียวของสองเชื้อชาติ ที่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เกี่ยวพันกันมานาน จากนั้นเดินทางไปต่อที่วัดไทยวัฒนาราม ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วัดนี้เป็นศูนย์กลางสำคัญที่เชื่อมโยงศรัทธาและวิถีชีวิตของกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพื้นเมือง ชาวกะเหรี่ยง มอญ ไทยใหญ่ และพม่า ชมการแสดงทางวัฒนธรรมไทยใหญ่ รำนกกิงกะหลา และรำสิงโต กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธมหามุนีที่จำลองมาจากเจดีย์ชเวดากอง พระเจดีย์โกนาวิน พระพุทธไสยาสน์ศิลปะพม่า ภายในวัดที่ประดับตกแต่งด้วยแผ่นทอง ทางพระพุทธรูปที่ตั้งในพระอุโบสถ หรือบริเวณสำคัญ ผนัง เพดาน หลังคา และส่วนต่างๆภายในอุโบสถ สร้างความสวยงามและกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดตาก จากนั้นเดินทางไปสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดตาก ก่อนที่จะเดินทางกลับ
เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดไทยสามัคคี ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วัดไทยสามัคคีเป็นวัดเล็กๆครับที่อยู่ ห่างจากอำเภอแม่สอดประมาณ เก้า กิโลเมตร เป็นวัดท่องเที่ยวนำร่องนะครับ อยู่ในโครงการชุมชนยนต์วิถีของกระทรวงวัฒนธรรมและก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก วัดนี้จุดเด่นก็คือวัฒนธรรมที่มีหลากหลายนะครับ เรียกว่าพหุวัฒนธรรม และสิ่งสำคัญก็จะเป็นพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมือง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดตากนะครับ ที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาสักการะขอพร โดยพระเจ้าทันใจนี้มีความพิเศษก็คือเป็นพระพุทธรูปที่ต้องสร้างให้เสร็จภายในวันเดียว สร้างตั้งแต่รุ่งเช้าและต้องเสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ถ้าเสร็จไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินจะไม่เรียกว่าพระเจ้าทันใจ ดังนั้นจึงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคนอำเภอแม่สอด นอกจากพระเจ้าทันใจก็จะมี ศาสนสถานที่เป็นที่นะครับ รู้จักกันไปทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หงหลวง ซึ่งแกะสลักไม้สักแล้วก็ไม้ต่างๆ มากมายถึง สองพัน กว่าชิ้นงาน วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตชาวบ้าน และที่สำคัญปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ามาอำเภอแม่สอดก็ต้องมารับประทานอาหารการกินที่ขึ้นชื่อ ไม่ว่าจะเป็นขนมฮาลาวา ขนมเซ็งเพ ขนมจีนน้ำหยวกต่างๆ มากมายนะครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดท่องเที่ยวนำร่องแล้วก็อยู่ด้วยความสามัคคีธรรม ดังนั้นรอบๆวัดวาอารามที่ญาติโยมเห็นตรงนี้ ชาวบ้านช่วยกันสร้างช่วยกันดูแลทั้งหมดเลยนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าอุโบสถก็จะมีชาวบ้านพ่อบ้านแม่บ้านมาช่วยกันทั้งเยาวชนหนุ่มสาวก็มาช่วยกันดังนั้น วัดนี้จึงเรียกว่าวัดไทยสามัคคีตามชื่อนั่นเองครับ เจริญพร